เชียร์อย่างเดียวปะเนี่ย น้องเงียบๆหน่อยลูก
A few moments later.
ร้องยัง อ๋อ เฮ้ เฮ้ดาดาเฮ้ดาดาเฮ้ดาดาเฮ้นะ เฮ้ โล <laughs> โอเคครับน้องมาเชียร์นะ น้องมาเชียร์นะจ๊ะน้องมาเชียร์ มากันแล้วจ้ากับเมือง Air Island นะครับหลังจากที่พี่จิ๊บได้พัฒนาเมืองนี้ขึ้นมาอีกนะอุ้ยทำไมได้เงินน้อยจังเลยนะครับ ได้แค่ 2,000 เองอะ จริงๆมันก็เป็นเมืองใหญ่นะเราควรจะพัฒนามันให้ดีขึ้นกว่านี้นะ นี่เราก็ทำนะครับอู้เรา unlock แล้วครับ เลเวล 19 แล้วนะน้องๆโอ้โหมีทั้งต้นไม้นะครับมีทางเดินด้วยนะ Bar String Bit นี่ครับ Cozy Cabin อุ้ยนี่ที่พักหรือเปล่านะ แล้วก็ Crumbler Tree นะครับเป็นต้นไม้นะแล้วก็นี่ทางเดินอีก2นะไม่ค่อยปลดล็อกอะไรเยอะแยะเลย และ เจ้า Cuber นะครับของเมืองนี้ก็มีเหมือนกันนะจ๊ะCuber รอเลยครับ Cuber ของเมือง Air Island นะครับผมมาแล้วเรามาดูซิว่า มีตัวอะไรอีกเนาะเมืองนี้เราจะเก็บ monster 2ดาวก่อนนะ เจ้าตัวนี้ก็น่าซื้อนะ Yell Street อะไรวะเนี่ย Cuber เราได้มาแล้วนะครับตัวต่อไปอาจจะเป็น Frogs ดีไหมนะ Frogs ต้องใช้แมมมอสนะครับน่านี่ไงแมมมอสน้องแมมมอสเรา อัพเวลให้น้องหน่อย เอาสักเวล8ได้นะครับ นี่นะ เจ้า Frog เองนะครับเดี๋ยว แม่พี่จิ๊บกดผิดตลอดเลย เจ้า Frogs นะครับ monster กบสามตาของเราเนี่ย เป็น monster ธาตุน้ำโทจัมเมอร์บวกกับแมมมอสนะ ใช้โทจัมเมอร์กับแมมมอสนะโอเคดูซิว่าจะติดแบบ 100% ไหมนะครับ แมมมอส กับโทจัมเมอร์นะ ดูซิว่าเวลไม่เท่ากันจะติดไหม ไม่ติดครับเห็นไหมน้องๆนี่มันเป็นเทคนิคของพี่จิ๊บนะบอกให้นะ เดี๋ยวพี่จิ๊บลองดูไหมพี่จิ๊บลองเสียเพชร1เพชรโอ้ไม่ได้ดิติดเจ้าตัวนี้อยู่ดี โอเคครับไม่เป็นไรเดี๋ยวจะให้ดูนะถ้าพี่จิ๊บอัพเวลนะครับให้มันเท่ากันนะดูซิว่าจะติดไหมนะครับ บางทีมันไม่ติดนะน้องๆเอาเวลให้เท่ากันนะ มันเป็นเทคนิคนะครับ มันเหมือนจะติด มันเหมือนจะติดดีขึ้นนะ ไม่รู้พี่จิ๊บคิดไปเองหรือเปล่านะ อ่ะเดี๋ยวเรา กลับมาดูอย่างรวดเร็วนะครับว่า ที่จิ๊บคิดเนี่ยมันเป็นจริงหรือเปล่านะ มาแล้วจ้ากับเมือง Air Island นะจ้านี่วางได้18 ที่แล้วนะพี่จิ๊บก็อัปเกรดปราสาทไปนะครับ ตอนนี้แวบเก็บก่อนชุบนี่แน่ มาแล้วครับเจ้าตัวคิวเบิลนะครับคิวเบิลของเมือง Air Island นะน้องๆมาแล้วจ้า นี่คิวเบิลคิวเบิลคิวเบิลนะครับออกมาแล้วนะธาตุ natural 2ธาตุนะ class natural element ธาตุนะครับเป็นธาตุนี้นะลมนะครับกับธาตุน้ำนะ โอเคเราจะให้น้องคิวเบิลลงแล้วนะตัวอะไรวะเนี่ย อ๋อตัว rare มานะน้องๆมีตัว rare มาน้องๆนี่ อ่ะ แป๊บ นี่เอาน้องลงแล้วแล้วก็ น้องเล่นนะโชว์หน่อย นี่เป็นไงฮะ น้องเล่นคีย์บอร์ดโชว์เลย ลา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  เป็นไง เอาละครับ อัพเวลให้น้องก่อนนะ เอาสักเวล7นะฮะนี่ เก็บเพชรด้วยนะ quest เราทำสำเร็จนะครับอุ้ยสำเร็จไหมไม่เห็นมี quest เลยวะ <laughs> ไม่เป็นไรครับ ลงเจ้าแมวลงไปเลยนะน้องๆ เวทไปฮะเจ้าแมวอุ้ยแป๊บเดียวเองเจ้าแมว จิ๊บลงให้ ใช้เพชรเลยดีกว่าครับ speed up ไปเลยนะแป๊บเดียวเองเจ้าแมว มาเลยแมวน้อยแฟบ เอาละครับเราจะปลด2ตัวแล้วนะคิวเบิลกับแมวแห่งเมือง Air Island นะครับน้องๆมาเลยจ้า โอ้แมวมาแล้วเจ้าแมว คลาส Natural เหมือนกันครับ Element เป็นธาตุน้ำกับน้ำแข็งนะ ก็มาจากโทโจเมอร์กับแมมมอสนะครับนี่ไง มาแล้วจ้า โอเคมายืนที่นี่ด้วยกันนะจ๊ะนี่แมวน้อย โอเค ให้อาหารแมวหน่อย โอเคตัวใหญ่ขึ้นเยอะเลยฮะ ไหนลองดูซิน้องร้องเพลงไง นี่คือร้องได้ยังเนี่ย หรือว่าร้องแลบลิ้นอย่างเดียว ร้องยังน้อง เดี๋ยวนะ ทุกคนเงียบเอาร้องแล้วร้องแล้ว อ๋อนี่ไง เงียบๆหน่อยฟังน้อง นี่ไง แน่ประมาณนี้นะครับน้องๆน้องต้องแปรงฟันเยอะๆนะน้องฟันเหลืองนะเนี่ยดูดิดูระหว่างฟันของแมมมอสนะ แมมมอสฟันจะขาวกว่านะ เจ้าแมวนี่ไม่ค่อยแปรงฟันนะเนี่ย <laughs> เอาเลยครับแล้วเราก็ทำ quest สำเร็จนะอีเรียบร้อย มา monster ตัวถัดไปของเมือง Air Island จะเป็นตัวอะไรดีครับน้องๆโอเคเราไปดูหน่อยนะ ตอนนี้เรามี โอ้โหตอนนี้เรามีทุกตัวแล้วนะฝั่งนี้ แมวมี1ตัวนะครับแป้งโกะมี1ตัวนะคิวเบิลมี1ตัวไซบ๊อบมี1ตัวแมมมอส1ตัว โทจาเมอร์1ตัวนะครับ น็อกกิน1ตัวโทเดลโลดันมี2ตัวนะเดี๋ยวขายตัวนึง อ่ะ ก็จะขาดเจ้าตัวริฟนะครับ monster 4 element นะ4ธาตุนะครับซีร็อก3ธาตุคองเกิล3ธาตุปอมปอม3ธาตุสปรังสปับสครับ3ธาตุนะครับดัมเลอร์นะฟร็อก อ่ะ โอเคน้องๆเอาตัวอะไรก่อนดี ขาดเจ้า2ตัวนี้นะ เจ้า2ตัวนี้น่าจะติดง่ายนะ ทำ monster 2ธาตุกันแล้วกันครับฟล็อกนะ เจ้ากบ3ตานะครับมาดูฮะ แมมมอสกับโทจาเมอร์นะ เอ้ยไม่ใช่แมมมอสดิน็อกกินกับโทจาเมอร์นะครับธาตุหินกับธาตุน้ำนะ มา breed กันน้องๆ แมมมอสนะครับ กับโทจาเมอร์นะ มาเลยอ่ะติดไหมนะครับน้องๆมาดูนะ แป๊บโอ้ไม่ติดครับ เสียฟอร์มไปแล้ววะ เฮ้ยอะไรกันเกิดขึ้นเนี่ยเอาละลองอีกทีนะฮะพี่จิ๊บใช้เพชรเลย อ้าวติดแล้วนี่หว่า อ้าว ติดไปเจ้าแมวเจ้าแมวมีแล้วนะครับเว้ย ไปเลย แมวมีแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวนะพี่จิ๊บดูผิดหรือเปล่าวะ ฟล็อก ธาตุหินกับธาตุน้ำ หินกับน้ำก็น็อกกินกับโทจาเมอร์ ผิดอะไรวะเนี่ย ฉันผิดอะไรหรือ
เอา monster สองธาตุกันแล้วกันครับฟล็อกนะเจ้ากบสามตานะครับมาดูฮะ แมมมอสกับโทจาเมอร์นะ ไม่ใช่แมมมอสดิน็อกกิน น็อกกินกับโทจาเมอร์นะครับธาตุหินกับธาตุน้ำนะ มา breed กันน้องๆ แมมมอสนะครับ
แมมมอสนะครับ
กับโทจาเมอร์นะ
น็อกกินกับโทจาเมอร์นะ ลองดูอีกทีนะครับ น็อกกิน โทจาเมอร์ อีกทีนะน้อง เมื่อกี้ไปเอาตัวอะไรวะเนะ สงสัยเอาแมมมอสหรือเปล่าวะ ลืมแน่นอนเลย พลาดเลยพี่จิ๊บ เอาใหม่ฮะ น็อกกินกับโทจาเมอร์นะ ปั๊บ ไม่ติดกะ เดี๋ยวพี่จิ๊บขอดูก่อนนะครับ แม่เจ้านี่ทำเสียหน้าหมดเลยเจ้าฟล็อกนะ เจ้าฟล็อก โทจาเมอร์กับน็อกกินก็ถูกแล้วนะครับ แต่มันไปดันไปได้ตัวอะไรวะเนี่ย ไปได้เจ้าแมวเฉยเลยอะงงมากเลย ระบบการ breed ผิดเพี้ยนอะไรหรือเปล่า เมื่อคืนมีการแบบว่าเข้าเกมไม่ได้ครับ มีอยู่แป๊บหนึ่งนะน้องๆ ไม่ได้เฉยเลยฮะ โทจาเมอร์กับน็อกกินนะ ถูกแล้วนะ ทำไมไปได้เจ้าแมวล่ะ โอเคไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเรารออีกทีนะ เดี๋ยวนะ พี่จิ๊บขอดูหน่อย ดูนะเจ้าแมวนะครับ เจ้าแมวก็ใช้เหมือนกันนะ โทจาเมอร์กับแมมมอสเหมือนกันนะ เจ้าแมวก็เป็นธาตุน้ำกับน้ำแข็ง อ๋อแมมมอส อันนั้นมันน็อกกิน นะครับ แต่ทำไมเมื่อกี้ทำไมได้เป็นเจ้านี่วะ สงสัยเป็นบั๊กเกมหรือเปล่าวะ เดี๋ยวเรากลับไปดูซิ อันนี้ถูกหรือเปล่า พี่จิ๊บลองใช้เพชรดูแล้วกันฮะ เพื่อความรวดเร็ว ปั๊บ เจ้าฟล็อกนะครับ ตัวนี้พี่จิ๊บบิดผิดเองครับ ขออภัย เอาใช้เพชรให้เลยน้องๆ เสียเวลาครับ มาเลยฮะ ขายไปเลยครับเจ้าแมวนะครับ นี่ อ่ะ เจ้าฟล็อก ไปเลยฮะ และพี่จิ๊บก็ ใช้ speed up ให้เลยนะน้องๆ เพื่อความไม่เสียเวลานะครับ นี่แน่ เจ้าฟล็อกออกมาเลยนะจ๊ะ นี่ไง เจ้ากบสามตานะครับ พิงพิงออกมาแล้วนะน้องๆ โอเค เมืองนี้ก็ต้องเป็นเมืองที่เจริญอีกเมืองหนึ่งนะ เจ้าฟ็อกคอยอยู่ตรงนี้ นี่ไงเจ้าฟร็อกนะฮะ ลงไปแล้วนะ ลองดิมันจะร้องเพลงไง แต่ละเมืองมันจะร้องเพลงไม่เหมือนกันนะน้องๆ ว้าวว้าวว้าวอ๋อ
No, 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 no.
ว้าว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  ประมาณนี้นะน้องโอเค เรากลับมาดูที่ monster นะครับ ตอนนี้พี่จิ๊บก็ได้มาหลายตัวแล้วสินะ โทจาเมอร์ฝั่งนี้ได้มาหมดแล้วนะ เฮ้ย ใช่ไหมมาวฟร็อก แป้งโกคิวเบิล ไซบ๊อบ แมมมอสโทจาเมอร์น็อกกินทรีเดอร์นะฮะแล้วก็นี่ฝั่งนี้ยังไม่ได้เหลือตัวสุดท้ายนะสองธาตุครับดัมเลอร์นะ น็อกกินกับแมมมอสครับผมมาทำกันเลย ปลดแบบโหดๆไปเลยนะครับน้องๆ น็อกกินนะครับ กับแมมมอสนะ โอเค จะเป็นดัมเซอร์นะลองดูครับ มา ฟิบ น่าจะเสร็จนะ ยิบจะ ใช้เลยนะครับ แฟบ finish ได้มาแล้วครับ ดัมสเปลอร์นะครับ เวทไป เอาละดัมสเลอร์โอ้โหพี่จิ๊บโหดเลยนะ จิ๊บเอาอย่างรวดเร็วเลยนะ อ่ะ ทีนี้เราลองมา breed ดูครับ ตัวที่เหลือนะครับตอนนี้จะขึ้นเป็น monster 3ดาวแล้วนะพี่จิ๊บเล่น monster 2ดาวไปหมดแล้วนะเมืองนี้ ครบไปแล้วนะครับ ดัมเซอร์นะอ่ะ เราจะเริ่มจากเจ้าตัว โอ้พี่จิ๊บขอเริ่มจากตัวปอมๆเลยครับเรายังไม่เคยเจอเลยนะเพราะน้องปอมๆนะ เป็นธาตุลม หินแล้วก็น้ำแข็งนะ ต้องใช้ monster 2ธาตุกับ1ธาตุนะ ลมหิน ไซบ๊อบครับ ลมหินน้ำแข็งไซบ๊อบกับแมมมอสนะโอเคได้จ้า ชื่อน้องอะไรนะเดี๋ยวขอดูกัน น้องชื่อปอมปอมใช่ไหมเมื่อกี้ดู ไม่ละเอียด ปอมปอมโอเคน้องปอมปอมนะ เดี๋ยวเราไปดูที่ตารางธาตุนะครับน้องไปได้หลายเมืองอยู่นะเนี่ย Composer Go นะครับ Colosseum Tribal นะครับชากาบัสก็ไปได้นะ โอเคปอมปอมเป็นธาตุ Natural นี่ครับ3ธาตุนะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูนะถ้าติดคือกี่ชั่วโมงนะครับน้องน้องลองดูนะ น้องปอมปอมนะครับ เป็นสีชมพู pink นะครับ Brilliant Brilliance นะครับ ก็เป็น by eating only foods are red กินอาหารสีแดงวะ คืออะไรวะเนี่ย <laughs> Master Bio Monster Bio นะครับ อันนี้ก็คืออธิบายน้องนะ น้องเป็น monster 3ธาตุนะครับ ไข่จะเป็นสีชมพูน่ารักเลยนะครับ นี่เป็นปอมปอมนะ ขาเชียร์นะครับ ถ้าติดก็คือ 12 ชั่วโมงนั่นเองครับผม นี่นะ นี่ เอ้ย น้องร้องเพลงแบบนี้นะ แต่ละเมืองไม่เหมือนกันนะครับ Air Island จะบอก เฮนานา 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 นี่ ถ้าที่เมือง Earth Island ก็จะเรียกว่า yippee yay yippee yo นี่ครับ ประมาณนี้นะ <laughs> โอเค สำหรับเมือง วิธีการ breeding นะ สำหรับเมือง Air Island นะครับ กับ Cold Island นะ ใช้นี่ฮะ แมมมอส กับ ไซบ๊อบนะ ที่พี่จิ๊บจะใช้ breed นะครับ ถ้าสำเร็จก็คือ 12 ชั่วโมงนะครับ ค่าในการวางคือ 3 เตียงนะ โอเคน้องๆ จัดไปฮะ เราลองไปดูนะ ปั๊บปั๊บ อ่ะ ไซบ๊อบ ไซบ๊อบ กับเจ้า อะไรวะลืม เพิ่งดูมาสดๆร้อนๆลืมเฉย <laughs> ไปดูหน้าตาน้องอีกทีก็ได้อ่ะ จะได้ระลึกกันไว้ ไซบ๊อบกับแมมมอสนะครับ monster หนึ่งธาตุนี่มัน เองวะ ไซบ๊อบกับแมมมอสนะน้องๆ ไซบ๊อบ แล้วก็แมมมอสนี่นะ เวล8กับเวล6เลยพี่จิ๊บ up เวลมาให้หน่อยนะ จะได้ติดนะครับทีเดียวเลยนะ ให้เวล8เลยเอา นี่ ไซบ๊อบ กับแมมมอสนะครับ อยู่ไหน อ่ะ มาไซบ๊อบแมมมอสฟึบ แปวไม่ติดฮะ2 นาทีครับ <laughs> ไม่ติดนะน้องๆไม่เป็นไรครับ พี่จิ๊บเอาเจ้าตัวดัมสเลอร์ออกมาก่อนก็ได้นะ speed up ไปเลยครับ ใน quest นี้พี่จิ๊บจะจัดหนักๆให้เลยนะ 3 ตัวแล้วนะน้องๆ เอ้ย 4 ตัวแล้วมั้งเนี่ย ดัมสเลอร์นะครับ โอ้โห quest นี้ถือว่าพี่จิ๊บ เล่น monster 2 ธาตุแบบครบเลยนะ เมือง Air Island นะ มาแล้วฮะไดเนอร์นะ แป๊บ แป๊บ นี่ เมื่อกี้พี่จิ๊บเอาตัวไหนบ้างนะ น้องๆจำได้ไหม มี ไมล์นะครับ คิวเบิลนะครับ ฟ็อก แล้วก็ดัมเซอร์ 4 ตัวเลยนะน้องๆ โอ้โห quest นี้คือ คลิปนี้คือคุ้มค่ามากนะครับ 4 ตัวในคลิปเดียวเลยนะ อ่ะ ถึงไหนแล้วพ่อ เหลืออีก1นาทีนะครับน้องๆเดี๋ยวเรา จะวาร์ปไปอย่างรวดเร็วเลยนะเพื่อความรวดเร็วนะครับผม และแล้วครับก็ออกมาแล้วครับ ข้ามเวลาไปอย่างรวดเร็วนะ แมมมอส เซ็งมากครับ รอไปนะ2นาทีโอเค พี่จิ๊บจะลองอีกครั้งนะครับ ไซบ๊อบ โอ้โหเวล8แล้วนะ <laughs> ไซบ๊อบกับแมมมอสนะ อัพให้น้องเป็นเลเวล9ครับ ลองดูนะ แวบแวบแวบ ถือเคสถือลาบไปดูหน้าน้องอีกทีฮะ น้องปอมปอมนะ ขอให้ได้นะน้องแป๊บ อ่ะ โอเคครับเราก็จะมาบีดนะครับเจ้าไซบ๊อบ กับ แมมมอสนะ มาลองดูสิ อัพเวลให้แล้วนะเป็นเวล9แล้วนะ มาดูครับจะติดไหมน้องปอมปอมจะมาไหมครับน้องๆ ปุ๊บโอ้ไม่ติดอีกแล้วครับ ทำไมมันติดยากจังวะ <laughs> เอาลงไปแมมมอส เฮ้ยไม่ให้ลงไม่ให้ลง เอาลงไปทำไมเนี่ย ขายทิ้งเลยครับโอ้โหแมมมอสอย่างเซ็งเลยวะ ไม่เป็นไรครับลองอีกครั้งนะน้องลองอีกครั้งหนึ่งนะครับ มามันแค่2นาทีนะน้องไม่นานนะครับเดี๋ยวเราวาร์ปไปอีกครั้งนะ เอาละครับ5 4 3 2 1 0แมมมอส ซับไปหรอวะ เฮ้ยมีคนต้องการด้วยไหมอ๋อแอมเบอร์ต้องการนะ ไปที่แอมเบอร์แล้วกันแฟบ มีคนต้องการเธออยู่นะแมมมอส ไซบ๊อบนะครับกับ แมมมอสอีกทีนะ ปอมปอมยืนหนึ่งจะมาไหมครับโอ้โหครั้งที่เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย มา เรียบร้อยครับปอมปอมมาแล้วน้องปอมปอมนะ12เพชรนะครับถ้าจะเร่ง speed นะแต่ว่าเราไม่เร่งนะ12เพชรนะครับรอไปเลยครับ12ชั่วโมงครับผมเดี๋ยวเรามาเจอกับน้องปอมปอมนะครับ นี่น้องปอมปอมนะในที่สุดก็มาเลย ถ้าทำสำเร็จนะครับกับน้องปอมปอมนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับน้องปอมปอมน้องๆก็จะได้เจอน้องปอมปอมด้วยนะโอเคครับก็คลิปนี้ก็ยืดยาวพอสมควรนะกับ monster 1 2 3 4นะครับ monster 2 5 4ตัวนะแล้วก็มีน้องปอมปอมด้วยนะเดี๋ยวเราจะ warp ไปอย่างรวดเร็วนะครับผมเดี๋ยวเรามาเจอกันนะ โอเค มา ไปเลยครับ มาจ้า เมือง Air Island นะ โอ้โหเก็บเงินเก็บทองกันเลยฮะ และน้องปอมปอมของเรานะ รออีก 12 ชั่วโมงนะครับน้องๆแรปนี่แน่เรียบร้อยฮะ เมืองนี้ก็เกือบเต็มแล้วนะพื้นที่อ่ะ พี่จิ๊บต้องซื้อโรงแรมแล้วครับ ต้องหาโรงแรมมาให้น้องพักแล้วนะ เต็มแบบแน่นเอียดนะครับ Humble Hotel นะ 100,000 ครับ ครับ ตรงนี้นะ โอเค เราจะ ย้าย monster ที่เราไม่ได้แล้วก็เราจะขายด้วยนะครับ ตัวไหนที่มันซ้ำนะ ขายไปเลยครับ เฮ้ย ไม่ได้ขายแบบนี้ ขายตัวที่อยู่ข้างใน เจ้านกโชคดีนะ มันซ้ำนะลูก โอเค ตอนนี้เราได้ปอมปอมมาแล้วนะครับ ตัวต่อไปนะครับ ที่พี่จิ๊บจะ breed ขึ้นมานะครับ น่าจะเป็นเจ้าตัว โอ้จริงๆก็เอาลิฟต์ได้เลยเนี่ย เดี๋ยวพี่จิ๊บจะเอาตัวสครับก่อนแล้วกันครับ เจ้านี้นะ ลมหินน้ำนะครับ ลมหินน้ำต้องใช้ตัวไหนนะ ลม หินน้ำไซคอปไซบอฟกับโทจัมเมอร์นะ ลมหินน้ำโอเค ลมหินน้ำ จะได้เจ้าสครับนะครับ โทจัมเมอร์กับไซบ๊อบนะ โอเค มา breed กันจ้ะ โทจัมเมอร์นะครับ กับไซบ๊อบนะ ลองดูครับ one two three breed มาเลยครับ ป้าบ12 ชั่วโมง น่าจะติดนะครับ น่าจะติดนะ เจ้าตัวไหนนะ เจ้าตัวนี้นะ สครับนะครับ น่าจะติดเรียบร้อยนะ เจ้านี่กี่ชั่วโมง ใช่ครับ 12 ชั่วโมง นี่ก็ 12 ชั่วโมงนะ เดี๋ยวเราจะมาเจอปอมปอมนะครับ น้องปอมปอม น้องเชลิเดอร์ของเรานะ สุดสวยของเรานะครับ แล้วก็เจ้าสครับนะครับ ตัวถัดไปนะครับ ต่อๆกันเลยนะ โอเค เดี๋ยวเรา warp ไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับ มาแล้วจ้า มากันอีกแล้วจ้า มาแล้ว เพชรเอาแล้วครับ ในที่สุดนะน้องๆ พี่จิ๊บก็สามารถนะครับ ใช้ความสามารถที่มีอยู่นะ ปลดล็อกเจ้าปอมปอมได้สำเร็จนะครับ น้องๆ มาเป็นกำลังใจให้หน่อยนะ ปอมปอม one two three น้องปอมปอมสาวสุดเซ็กซี่นะครับ ของเมือง Air Island ออกมาแล้วจ้า โอ้โหย อ้าวโห ดูเสียงน้องครับ เย่ <laughs> โอเคน้องมาแล้วนะ น้องเป็น common ตัวที่ 11 ของเมืองเรานะครับผมมาแล้วจ้านี่ น้องปอมปอมสีชมพูอ้าวลงไม่ได้เลยครับ เข้าไปที่นี่ก่อนนะ เต็มฮะ เต็มฮะ น้องพอออกมาได้ไหม อยากเห็นน้องปอมปอมก่อนนะฮะ น้องปอมปอมออกมาแล้ว น้องๆ น้องปอมปอมนะครับ เอา เนี่ย แป๊บ นี่น้องปอมปอมออกมาแล้วครับ น้องร้องนะ ได้ยินเสียงน้องร้องไหมเนี่ย หรือน้องเชียร์อย่างเดียว ร้องให้พี่ฟังหน่อยลูก เชียร์อย่างเดียวปะเนี่ย น้องเงียบๆหน่อยลูก
A few moments later.
ร้องยัง อ๋อ เฮ้ เฮ้นะนะเฮ้นะนะเฮ้นะนะเฮ้นะ เฮ้ เร็ว <laughs> โอเคครับ น้องมาเชียร์นะ น้องมาเชียร์นะจ๊ะ น้องมาเชียร์นะครับ ไม่เป็นไร มาแล้ว น้องปอมปอมของเรานะครับ โอเค ตัวต่อไปครับ สครับนะ ก็ ตัวจัมเมอร์กับตัวไซบ็อกซ์นะครับผม เอ้า ลืมไปเลยสครับเราได้แล้วนี่ว่า เอ้า สครับเราได้ไปแล้ว ถ้างั้น เราก็เตรียมตัวเจอกับสครับนะครับ แต่ตัวที่จะบีดต่อไปคือ T-Rox นะT-Rox T-Rox T-Rox อ้าว เราจะได้อีกแล้วนี่หว่า เดี๋ยว กดผิดจ้ะ น่านะเฮน่านะเฮนะ T-Rox เป็นน้ำนะครับ แล้วก็ หินกับ น้ำแข็งนะ มีไหม หินน้ำแข็ง ดัมสเลอร์นี่เองครับ ดัมสเลอร์กับโทจาเมอร์นะ ดัมสเลอร์กับโทจาเมอร์น่าจะได้ T-Rox นะครับ มา ดัมสเลอร์กับโทจาเมอร์นั่นเอง ดัมสเลอร์ยังอยู่นะ ดัมสเลอร์ยังมีชีวิตดีอยู่นะ โอเค ได้ฮะ ดัมสเลอร์กับโทจาเมอร์นะจ๊ะน้องๆ มาลองดูว่าจะได้ไหมนะครับ ไม่มีใครจุดไฟให้เราเลยนะ เมืองนี้ one two three ได้บอ T-Rox เอ๊ะ ได้ไหม7 ชั่วโมง ขอดูหน่อยนะครับ แป๊บนึงนะ ไปดูในตารางแป๊บนึง เจ้า T-Rox นะครับ ไดโนเสาร์ที่เป็นเสียง อะไรเนี่ย <laughs> เสียงแปลกๆ เสียงกลอง กลองเขาเรียกกลองอิเล็กทรอนิกส์ด้วยฟับฟับฟับอะไรเงี้ยนะ Element นะครับ นี่ สามารถปลดล็อกในเมือง Plants ก็ได้ เมือง Air ก็ได้ Tribal Colosseum นะครับ Composer Go นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เมือง Air นะ และเวลาที่จะได้สำเร็จก็คือ 8 ชั่วโมงนั่นเองครับผม ซึ่งเราก็ได้มาแล้วนะน้องๆ 8 ชั่วโมงนะครับ เจ้า T-Rox นะครับ โอเค แล้วเวลา breed อีก 6 ชั่วโมงนะ สำเร็จครับผม สำเร็จแล้วนะน้องๆ โอเค เจ้า T-Rox นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมา breed กับเจ้า Scrub นะ เราก็จะได้เจ้านี่นะ เจ้านกนะครับ ยาวสตริทนะครับ ตัวนี้ทีเด็ดเลยนะครับ โอเค คลิปนี้ไว้ประมาณนี้ก่อนนะ จริงๆเราก็ ทำ quest ของน้องปอมปอมเสร็จแล้วนะครับผม โอเค ปอมปอมไว้เจอกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเต้นให้เต็มทีมเลย โอเค เดี๋ยว warp ไปอย่างรวดเร็วครับสำหรับสครับแล้วก็ T-Rox ต่อไปเลยนะครับ